เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะฮะผมจะพามารีวิวรถออโต้เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับลูกค้านะ เป็น KEEWAY VERSIRIA 150 ครับลูกค้านะ คันนี้รถเดิมๆ สวยๆ เลยนะฮะชุดสีนะ เป็นสีขาวนวลๆ สวยๆ แบบนี้นะ ล้อเป็นล้อเดิมนะครับลูกค้าแต่ว่าเขาทำสีมาให้เป็นสีฟ้านะครับผมสวยๆนะฮะคอนโซลสีดำเบาะสีน้ำตาลนะครับผมท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมจากโรงงานเลย คันนี้เลขไมล์แค่หลักพันโลครับลูกค้ารถสวยสภาพดีมากๆเลยนะฮะไฟหน้า LED มาแล้วนะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆนะครับรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆกริบๆอยู่เลยนะฮะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเครื่องข้างเดิมนะครับข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะระบบไฟติดครบเลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยอ่ะเจ้าคันนี้นะลูกค้าได้กุญแจมาเป็นกุญแจ keyless นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อย เจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 2,200 โลนะ อันนี้อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะครับผม แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ เรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับลูกค้า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยครับผม สตาร์ทง่ายๆ เครื่องเงียบๆเลย ไม่มีดังเลยนะ ประมาณนี้เลยนะฮะ เครื่องดีไม่มีดังรถพร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะ เจ้าคันนี้นะครับผมนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจรถออโต้ขับดีๆ ผมแนะนำเลยนะครับผมนะ ช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ ขอบคุณครับ